สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวของใหม่นะก็ได้จากร้าน gift shop เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะ ก็ได้อย่างหนึ่งที่ได้มาจากร้าน20นะคะ แบบ อันนี้เราได้มาจากร้าน 20อันนี้เราได้มาจากร้าน20นะคะ เป็นดินใบ ไปดูของที่เราได้มาจากร้าน gift shop กันเลยคือแป๊บนึงนะ คืออันนี้เป็นของที่ได้มาเมื่อวานที่เราบอกว่าอีก2ชิ้นนะคะ ที่ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูก็จะเป็นบันอันนี้นะคะ กับบัชบันนะคะ โอเคนี่ โอเค ต่อไปเลยนะคะ จะเป็นของที่ได้มาวันนี้นะคะ จะเป็น <coughs> โดนัทคิตตี้มินินะ แล้วก็จะเป็น โดนัทนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เมลอนบันนะคะ เสียงอาจจะแหบนะ โอเค ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็น บันแบบนี้นะคะ เป็นบันโดนกัดนะคะ เป็นไส้ช็อกโกแลตนะ แต่มันไม่สอดออกมานะคะ เป็นโบแดงนะคะ โอเคนะคะ ก็หมดไปแล้วกับของที่เราซื้อมาในวันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย